ตีสนิทสะกิดกอง
ก็เธอคือรักแท้ใครก็แท้ไม่ได้ ไม่ยอมให้ใครง่ายๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจีนรีดและตีสนิทสกิดกองมารายงานตัวเช่นเคย ได้ยินเสียงนี้ที่ไรแน่นอน จะต้องมีภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ จากค่ายอาร์สยามมาฝากกันแน่นอนค่ะ และวันนี้เราเดินทางมาอยู่กันที่แถวแยกแคราย เพื่อมาตามตีสนิทกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ของศิลปินสาวเท่เสียงสวย ขวัญใจสาวๆทั่วประเทศกล้วย อาร์ สยามนี่เอง ที่วันนี้มีเพลงใหม่มาฝากให้หายคิดถึงกัน นั่นก็คือเพลง รักแท้แชร์ไม่ได้ เพลงในสไตล์ป๊อปร็อกแนวถนัดของสาวกล้วยเขาเลยละค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะกล้วยก็มาอยู่ที่กองถ่ายเพลงใหม่ล่าสุดของกล้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ารักแท้แชร์ไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะกล้วยก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะตบมือต้อนรับให้กับพี่โอ๋ พจนา เอวสถานฟ้าบรรลือโลกนะคะ มาหาน้องเพราะว่าคิดถึงใช่ไหม
มากๆเลยรักแท้มันแชร์ไม่ได้มันต้องมาด้วยตัวเอง
โอ้ นี่
วันนี้มาหาน้อง ดูแต่งตัวเท่มากเลย
ค่ะ
ล็อกสุดๆพี่ หมอลำมานานแล้ว รักน้องอยากให้น้องสอนแบบล็อกเหมือนน้องบ้างอ่ะจะได้ไหม
เฮ้ย จริงเหรอพี่
จริง
เอาพี่ทีมงานคะขอเสื้อหนึ่งตัวค่ะขอเป็นแจ็คเก็ตสีดำเลยนะคะ แอนแฮน <laughs> แหมถ้ายังเป็นแอคหมอลำอยู่เลยนะคะแว่นขาดแว่นพี่ขอแว่นเลยค่ะขอแว่น ว้าเป็นยังไงคะพี่โอ๋ พจนาร็อกเกอร์เพลงหนักๆใช่ไหมต้องโยกหัวพี่เดี๋ยวกล้วยร้องนะคนมันรักแล้วคงเสียเธอไม่ได้ลงอีกพี่ลงอีก อะไร โอ้ มันจะมีอีกสไตล์หนึ่งพี่
ยังไม่พออีกเหรอ
ล็อกเกอร์ต้องสะพายกีตาร์ใช่ไหมเป็นอย่างนี้พี่เธอคือรักแท้ใครก็ใช้ไม่ได้ไม่ยอมให้ใครง่ายๆว้าวเธอคือลมหายใจที่มีว้าว ได้ป่ะได้ป่ะ <laughs> ล็อกเกอร์มันจะมีอีกท่าหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำ เป็นอย่างนี้พี่ ว้าวรักแท้ใครก็แชร์ไม่ได้ไม่ยอมให้ใครง่ายๆลองดูเธอคือลมหายใจที่มีมันรักแล้ว มันใช่เหรอพี่ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พี่ อันนี้มันเพื่อชีวิตปัดโถ
คืออะไรอ่ะ อุ้ยตายพี่โอคะจะเป็นชาวร็อกดูสังขารตัวเองก่อนดีไหมคะคุณพี่ ไม่ไหวก็อย่าฝืนค่ะ เป็นหมอลำมันๆม่วนๆแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วละค่ะ เชื่อจิรินนะคะ แล้วกลับมาพบกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง รักแท้แชร์ไม่ได้ ของกล้วย อาร์ สยามได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง